เขาบอกว่าเปิดนรก ขอให้ญาติผู้เป็นมนุษย์ลงไปเยี่ยมสัตว์นรกโยมจะไปไหม <laughs> ไปไหม <laughs> ถ้าญาติเราอยู่เมืองมนุษย์นี่เรายังไม่ค่อยอยากไปเลยนะบางคนน่ะ กว่าจะเข้าไปได้นะเขาต้องกรองสารพัดนะ ในเรือนจำนะ เห็นปะ โอ้เอาของไปให้กินแต่ละอย่างนี่ตรวจแล้วตรวจอีกนะ ทุกวันนี้เขาบอก เอาเงินไปให้นะสะดวกดี เห็นปะมันแลกได้ทุกอย่างนะ แต่ว่าอันนี้โทษในเมืองมนุษย์นะ เราก็ยังเห็นความ ยุ่งยากขนาดนี้แล้ว โทษที่ได้รับอยู่ในเมืองนรกนั้นยิ่งกว่านั้น แต่ทำไมถึงในตำนานถึงบอกว่าผู้ที่ตกนรกได้รับความทุกข์เดือดร้อน แล้ว พอได้ผ่อนเบาจากโทษของความเป็นสัตว์นรก นะ แล้วก็มาบอกญาติพี่น้องตอนบอกญาติพี่น้องเนี่ยเขาเป็นเปรตแล้วนะ อาตมาก็ไปค้นหลักฐานเมื่อเช้านี้ก็ไปนั่งค้นดู ผู้ที่จะสื่อกับ ญาติพี่น้องได้ก็คือเปรต นะเปรตเนี่ยที่มันอยู่ภพภูมิที่ พอที่จะ ที่เรา สื่อสารกับเราได้ที่เราชอบพูดว่าผีผีผีเนี่ยนะ นี่ก็เปรตบางชนิดสามารถที่จะมาบอกญาติพี่น้องได้ แล้วก็ไม่ได้มาหาได้ทุกคนหรอก บางทีเขาทำบาปกรรมเอาไว้มากก็ไม่สามารถที่จะ มาส่งข่าวบุญใดๆให้กับญาติพี่น้องได้เลยบางทีก็มาได้แค่เสียงก็มีเราก็เลยกลัว มาได้แค่ทำ ลักษณะให้รู้ว่า ได้รับความเดือดร้อนอยู่อย่างงู้นอย่างนี้เป็นต้น เรื่องนี้อาตมาจะยกตัวอย่างในครั้งพุทธกาล พระเจ้า นะปเสนทิโกศล นะ พระเจ้าปเสนทิโกศลนี่ ไปแอบรัก ชอบภรรยาชาวบ้านนี่ รักแอบชอบภรรยาชาวบ้านเขาซึ่งเป็นบุรุษเข็นใจ คือเขาเป็นชาวบ้านธรรมดาเนี่ยแต่พระองค์ประพาสไป ในระหว่างที่มีผู้คนมาเฝ้ารับเสด็จ ธรรมดานี่ พระเจ้าแผ่นดินก็จะมีมเหสีเยอะ นะแล้วก็ พูดง่ายๆว่ามีเมียมากนะ ไม่ใช่เมียน้อยเด้ เมียมากนะมเหสีเอกมเหสีรองไม่อะไรก็แล้วแต่มีเยอะเพราะว่า เขาเอามายกให้ก็มีอย่างนี้นะ แต่ที่เขาไม่ยกให้อยากได้ก็มีอีกเด้ป่ะนี่นะ พอในระหว่างที่เสด็จไปเนี่ย เหลือบไปเห็นหญิงชาวบ้านคนหนึ่ง <laughs> เป็นภรรยาเขาด้วยนะไม่ใช่ผู้สาวธรรมดาเด้ ไม่ใช่ผู้สาวเด้เป็นภรรยาเขา นางหญิงนี่ก็เห็นแล้วว่าพระราชาเห็นแต่ว่ารูปร่างหน้าตาดี พระราชาเกิดปิ๊งขึ้นมาแล้วบัดนี้ ตั้งแต่เห็นมาวันนั้นนึกอยากได้หญิงคนนี้มาเป็นภรรยาไปสืบดูซิเพิ่นว่าให้ลูกน้องไปสืบด้วยมัน ไปสืบดูซิว่า เธอเป็นลูกเต้าเหลาใคร ลูกเต้าเหลาใครนะไม่ใช่เหลาใครนะ ก็ทราบว่าเป็นภรรยาของ ชาย ชาวบ้านนะ ทีนี้ คนเนี่ยเมื่อมันมีจิตปฏิพัทธ์พึงพอใจกรรม มันกำเริบแล้วเนี่ย มันก็อยากจะได้อยากจะแย่งชิงเอามา อันนี้เริ่มแล้วนะจิตเป็นบาปแล้วนะพวกโยมดูดีๆนะเส้นทางของความบาปนะ มันจะนำไปไหนเนี่ย ที่บอกว่าไปนรกไปนรกเนี่ยที่หมกไหมเนี่ย แค่คิดในใจเนี่ยจะมีความสุขไหมเคยนอนเคย อยู่ประจำวันของตัวเองที่ตามปกติเนี่ยปกติข้าทาสบริพารคนล้อมหน้าล้อมหลังก็มีความสุขดีอยู่แล้ว แต่ว่าคนเราเนี่ยปรารถนา ยิ่งไปกว่านั้น เมื่อไม่ได้ตามความปรารถนาก็เป็นทุกข์ เมื่อเห็นว่าสิ่งที่ตนเองปรารถนาไม่ได้มาก็พยายามทำเพื่อที่จะ ให้ได้มา แม้จะผิดศีลผิดธรรม ก็ไม่ได้คำนึงถึง วางแผนนะทีนี้วางแผนเนี่ยจะทำยังไง นะทำยังไงถึงจะให้ ได้ ภรรยาของชาวบ้านนี้มาเป็นของตนให้ได้ นะ วางแผนถึงขนาดไปเอาสามีของเขาเข้ามาในวังแล้วก็ตั้งเป็น มหาดเล็ก ตั้งเป็นทหารคนใกล้ชิด เราหวังว่าจะลงโทษได้เพราะเป็นทหารของตนแล้วเนี่ยเมื่อทำความผิด ทหารนี้ก็ นายหนุ่มผู้เป็นสามีที่ว่ามีภรรยาสวยนี่ก็รู้แล้วว่าอยู่ๆเนี่ยพระราชาให้เข้าเฝ้าแล้วแต่งตั้งให้เป็นมหาดเล็กไม่ใช่ธรรมดา ต้อง อยากได้เมียเราแน่ๆเลยเนี่ยรู้แล้วเนี่ย แกก็พยายามทำดีทุกอย่าง ไม่ได้โดนลงโทษอะไรเลย ถึงขนาดพระราชาก็ กินไม่ได้นอนไม่หลับอยากได้เมียเขาเฮ็ดจังไดวะ ใช้ให้ผัวมันไปเอา ดินสีอรุณว่าอย่างนั้น ไปเอาดินสีอรุณที่ไหนไกลมากเลย ดินสีอรุณน่าจะมาเอาแถวผาหม้อนี่นะ เพราะมันสีแดงๆคือกันเวลาติดผ้าเนี่ย <laughs> จะเป็นอย่างนี้หรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ แต่ถ้าเกิดว่าแถวบ้านเราเนี่ยก็เอาไปอัดบล็อกประสาน เป็นตะคืออยู่ไอ้ที่มันส้มๆ หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ทราบได้ แต่ว่ามันไกลมาก กทาชายนายนี้ก็ทราบเลยว่าเนี่ย ต้องเป็นเหตุเป็นเลสให้พระราชาเนี่ยสั่งให้เรา ไปเอาดินที่มันอยู่บ้านเมืองไกลเนี่ยเราต้องรีบไปแต่เช้าวิ่งนะ วิ่งไปพยายามไป พระราชาอยู่ทางนี้ปกติ ปิดวังปิดประตูวัง6 โมงเย็นวันนี้สั่งปิดตั้งแต่4 โมงแลงเลยวันนี้ <laughs> กลัวมันมาทัน กลัวมันมาทันนี่ กลัวมันมาทันแต่แล้วมันก็มาถึงจริงๆไม่ทันจริงๆไอ้กทาชายนายนี้ก็เลย อยู่นอกประตูวังบอกเรามาทันแต่ว่าประตูวังปิดก่อน เอาดินไปปิดไว้ข้างกำแพงเลยบอกว่า เทพพยดาทั้งหลายจงเป็นพยานให้ข้าพเจ้าด้วยข้าพเจ้ามาทันแต่ว่าประตูวังปิดก่อนไอ้ประตูเมืองเขาเรียกประตูเมืองเมืองเขาจะปิดก่อน ประตูเมืองปิดก่อนขอให้พวกท่านทั้งหลาย โอ้ด้วยสัจจะอธิษฐานด้วยความจริงนี้เทวดา มีคนมีศีลมีธรรมมีสัจจะนี่ คนที่ถูกทำร้ายนี่เทวดาดีๆสัมมาทิฏฐิอยู่ไม่ได้นะ เทวดาก็ดีนะหรือว่าสัตว์ทั้งหลายก็ดี เมื่อจิตของบุคคลที่เป็นบาปอกุศลกำเริบแล้วเนี่ยมันจะมีสิ่งอื่นเข้ามาแทรกได้สังเกตดูไอ้พวกผีสิงพวกอะไรต่างๆที่จะเข้ามาสิงคนเพราะใจเขาไม่ดีใจเขาขาดศีลขาดธรรมเพราะฉะนั้นเราชาวพุทธเนี่ย เราเป็นคนดีเราเป็นคนรู้ อย่างวันเนี้ยวันเพ็ญ15 ค่ำเดือน 10เราตั้งใจเลยหยุดเวียกกิจการงานทั้งหลายเพื่อที่จะไปทำบุญอุทิศ ให้บรรพชนพ่อแม่ปู่ย่าตายายแม้เราก็ไม่ทราบว่า ปู่ย่าตายายเปตชนผู้ที่ล่วงลับไปแล้วญาติของเราทั้งหลาย ไม่รู้ว่าเขาไปเกิดในภพภูมิไหนแต่ว่าเราก็ยังปรารถนาว่า กองบุญกองทานในส่วนนี้ที่เราจะมาทำ มีบุญข้าวสากเนี่ย ที่เตรียมมาเนี่ยขอให้มีส่วนนอกจากถวายทานให้พระคุณเจ้าแล้ว ก็ยังได้เตรียม ห่อข้าวน้อยเพื่อที่จะทำบุญอุทิศบุญไปให้ เรายังร้องเรียกหาอีกนะ ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลายอยู่ภพภูมิไหนก็ตามแสดงว่าเราไม่รู้จักใช่ไหมว่าญาติของเราไปเกิดที่ไหนแต่ก็ยังดี ที่ยังมีสัมมาทิฏฐิยังรู้ว่าตายแล้วเกิด ตายแล้วเกิดใหม่ยังไม่รู้ว่าภพภูมิข้างหน้าเป็นอย่างไร แม้เราทำบุญอยู่ในภพชาตินี้ที่เป็นมนุษย์นี้ก็หวังสุคติภพสุคติภูมิเมื่อล่วงลับจากไปแล้ว ผิดต่างจากบางคนที่อย่างวันนี้บางคนชวน ญาติน้องบางคนมาทำบุญโอ้ไม่ไปหรอก บุญบาปมีไม่จริงหรอกเขาไม่เชื่อเรื่องบุญเรื่องบาปนะตายแล้วก็แล้วดอก กินอิ่มชาตินี้ชาติเดียวพอ พ่อแม่ไม่มีบุญไม่มีคุณ ครูบาอาจารย์ไม่มีบุญไม่มีคุณประเทศชาติบ้านเมืองไม่รู้ ขายได้ขายโกงได้โกงเอาได้เอานี่นะ คนเหล่านี้ ไม่มีศีลไม่มีธรรมเหมือนกับพระเจ้าปเสนทิโกศลเนี่ยที่ว่าอยากได้เมียเขาเนี่ยกลางคืนนอนไม่หลับเลยโยม หูแว่วทีเนี้ยมาแล้วเด้อทีเนี้ย เสียงพวก เทวดาจำแรง เสียงเปรต พวกนี้เข้าแทรกกันเนี่ย พยายามบอกความทุกข์ร้อน ให้พระราชาได้ทราบ เปรตบางตัวเนี่ยพูดไม่ได้มากอ่ะ พูดได้แค่4 คำทุสะนะโสอย่างเงี้ยนะ พยายามจะบอกอะไรเนาะแต่เราก็ไม่รู้มันเสียงอะไรเนาะบางคนเคยไปนอนอยู่ในป่า ได้ยินเสียงสัตว์บางชนิด นึกว่าเป็นเสียงผีเสียงสาง ผีก็ยังพอทนไอ้สางเป็นยังไงฮะเนี่ย ผีสางนางไม้เทวดา กลัว ถ้าคนใจไม่ดีนะกลัวไปหมดคนลุกซูซาซูซาเด้ นะบอกว่าใครที่ มีคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งแล้วระลึกถึง มีท่องนะโมท่อง อรหังสัมมาสวากขาโตสุปฏิปันโนระลึกถึงคุณของพระรัตนตรัยเขาจะมีที่พึ่งใจของเขาจะสงบ เย็นลงมา แต่ว่าพระราชานี้ไม่สงบเย็นเลยนอนไม่หลับ นอนไม่หลับไง ตื่นเช้ามาแทนที่นอนไม่หลับแล้ว ทุกข์ทรมานแล้วแทนที่จะไปเจอบัณฑิตกับ คบคนไม่ใช่บัณฑิต ก็เลยให้ข้าราชบริพารที่เป็น หมอดูประจำ สำนักอะ ว่าทายดูสิว่าเราฝันไม่ดีเนี่ยได้ยินเสียงเนี่ยทุสะนะโสเนี่ยมันเป็นอะไร มันทำไมถึงเป็นอย่างนี้ ไอ้พวกหมอดูทั้งหลายเวลาโยมมีความทุกข์บีบคั้นมีภัยคุกคามเกิดปัญหาชีวิตขึ้นมาหมอดูจะบอกว่าไง หมอดูว่าให้ไปสะเดาะเคราะห์แม่นบ่ แม่นบ่ อันนั้นเท่านี้เด้ออันนี้เท่านั้นเด้อของดำๆ เอาไปเผาให้หมดก่อนให้เป็นดำๆพอหรือยังไงผลไม้ก็ดำไก่ก็ดำอะไรก็หาดำๆหมดอะ แล้วแต่ เอาอันนั้นเท่านี้เอาอันนี้เท่านั้นไปเซ่นสรวงบูชา อันนี้มันมีมาตั้งแต่ในครั้งพุทธกาลก็มี คนทั้งหลายพวกที่จะเป็นพราหมณ์หรือว่าเป็นพวกฮินดูเนี่ยเขาจะมีการเซ่นสรวงบูชา เอาชีวิตสัตว์ทั้งหลายเนี่ยปัจจุบันนี้เรายังติดมาเลยบางบ้านบางหมู่บ้านเนี่ย ฆ่าสัตว์บวงสรวงบูชาเราเข้าใจผิดนะ เนี่ยที่เอาเลือดไปเซ่นบางคนจะฆ่าอะไรเอาเลือดไปทามีดทาอะไรทำอย่างเงี้ยนะทาปืนก็มีอย่างเงี้ยนะอันนี้คือ เข้าใจว่า มันอีหมานแม่นบ่ <laughs> นะ พวกมารมันจะเข้าแล้วมันก็จะไปเอาพวกเดียวกันมาอย่างนี้นะ เรียกอันนี้ความเข้าใจผิดอย่างนี้มีมานานแล้วเขาเรียกว่าบูชายัน ยันคือการบูชา เรียกว่า ทีนี้ ผู้ที่เป็น เขาเรียกหมอดูเนี่ยเขาเรียกอะไรประจำสำนักเนี่ย ปุโรหิต เนาะเขาเรียกว่าปุโรหิตเนี่ยก็เลย ว่าตามตำราของเขานั่นแหละ คือรู้จริงไม่รู้จริงก็พูดไปก่อนแล้วว่า พระองค์เนี่ยกำลังจะมีเคราะห์อ้าวเห็นหน้าตาเศร้าหมองก็มีเคราะห์แล้วแม่นบ่ ต้องบูชายัญ เอาไก่100 ตัวเอาหมู100 ตัวเอาวัว100 ตัวเอาอย่างละร้อยอย่างละร้อย7 อย่าง ยังมีเด็กหญิง100เด็กชาย100เอาแล้ว เป็นเรื่องเลยได้ฆ่าเด็กน้อยอีกได้ปะเนี่ย เป็นพระราชาสั่งได้หมดแหละ เริ่มวางแผน โอ้โหพระมเหสี อ้าวลืมชื่อไปแล้ว พระมเหสีผู้เป็นสัมมาทิฏฐิ พระมเหสีผู้เป็นสัมมาทิฏฐิเนี่ย เป็นลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้าเห็นว่าพระสวามีเป็นอย่างนี้เนี่ย จะเป็นโทษหนักแล้วนะเพราะว่ากำลังจะฆ่าคนและจะฆ่าสัตว์ ที่เข้าใจว่าเป็นการบูชาที่ดีที่สุด แล้วก็จะทำให้ตนเองประสบความสำเร็จแล้วก็ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาไปได้ จึงได้แนะนำว่าเนี่ยท่านเหล่านี้ไม่รู้จริงหรอกผู้ที่รู้จริงคือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็เลยไปถามพระพุทธเจ้า ไปกราบพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็บอกว่าที่ท่านไม่สบายเนี่ยที่ไม่สบายใจที่ท่านได้ยิน เป็นเสียงของเปรตทั้งหลาย เทวดาทั้งหลาย เขาจะมาบอก ให้ท่านรู้นะ ว่าเขาเนี่ยตกได้ทุกข์ยากลำบากเอายังไงอ่ะ พระพุทธเจ้าเล่าให้ฟังว่าในอดีต นานมาแล้ว มีเศรษฐี4 คน ที่เป็นเพื่อนกันพ่อแม่ตายหมดแล้วรวย รวยก็เลยคนหนึ่งเนี่ยเป็นหัวหน้าหมู่ก็เลยบอกว่าเรามีทรัพย์สมบัติถึงขนาดเนี้ย เราจะมัวมา หาอยู่หากินแต่ เรื่องที่จะเก็บทรัพย์เลยเพราะว่าเรามีมากมายใช้ไม่หมดหรอกเราไปหาความสนุกสนานดีกว่า กินเหล้า สนุกสนานการบันเทิง แล้วก็ หาหญิงมาบำเรอตนเอง นะตระเวนไปมีเมียมากเมียอะไร ทำใช้ชีวิตอยู่อย่างนี้จนตายไปไม่ได้ทำบุญอะไรเลย เพื่อนกัน4 คนเนี่ยทำเหมือนกันหมด ทำเหมือนกันหมดแล้วไปตกนรกหลายหมื่นปี ได้รับความทุกข์ทรมานมาก ระลึกอยู่ในใจเสมอว่า เรามีทุกข์จริงหนอเรามีทุกข์จริงหนอ พอมาชาติท้ายๆกรรมเริ่มเบาบางลงเบาบางแต่ยังได้รับโทษมาเป็นเปรตนี่แหละที่อาตมากำลังพูดให้ฟังนี่แหละ แต่เปรตนี้เนี่ยไม่มีใครเข้ามาอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้นะเพราะว่าตัวเองไม่เคยทำบุญ ญาติพี่น้องก็ไม่เคยพูดถึงไม่เคยกล่าวหา เนี่ยไม่เหมือนพวกเรานะ พี่น้องไปแล้วยังทำบุญอุทิศให้เนี่ยยังมีคนกล่าวหา ผู้ที่ตายไปนั้นเขาเคยพาเรามาอย่างนี้ใช่ไหมบุญประเพณีเนี่ย ก็ยังดีว่าเขาตายไปแล้วก็ยังมีญาติพี่น้องผู้ที่ยังไม่ตายยังทำบุญอุทิศให้เขาอยู่ แต่ว่าเปรตทั้งสี่เศรษฐีในอดีตเศรษฐีสี่คนเนี่ย ไม่มีเลย เพราะนั้น เวลาที่เปรตนี้ระลึกได้เนี่ย ตอนที่ถูกจองจำอยู่ในเป็นสัตว์นรกอยู่ก็ดี ต้มอยู่ในกระทะทองแดงเดือดปุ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 ดนึกถึงข้าวสาร ข้าวสารเจ้า เวลาต้มในหม้อ เด้อ แล้วมันมีเม็ดถั่ว สัก4 เม็ดกันแล้วกันเอา เม็ดถั่วแดง ปนในนั้นด้วย เวลาข้าวเดือดปุดปุดปุดอยู่เม็ดถั่วปิ้นขึ้นมาทีนึงได้เห็นนานๆเห็นทีอย่างนี้นะ ยกตัวอย่างนี้เด้ ไอ้เปรตสี่ตัวนี้ก็เหมือนกันโผล่ขึ้นมาพูดได้คำเดียวทุ <laughs> อีกตัวซา นา จมลงไปอีกแล้ว โซ มันอีอย่างน้อทุสานะโส พวกสัตว์นรกพวกนี้พอเป็นเปรตแล้วมาเล่าให้ นะผู้รู้ฟังเนี่ย คืออย่างนี้นะ อาตมาจะพูดชื่อเต็มภาษาบาลีให้ฟังว่า เปรตที่หนึ่งเปรตตัวแรกเนี่ยที่พูดว่าทุเนี่ยนะมาจากคำว่า ทุชชีวิตะ ชีวิมหาเยสันโน นะทะ นะทะ นะทะทามหะเส วิชะมาเนสุ โภเคสุ ทีปังนากัมหะอัตโน เป็นภาษาไทยว่า เมื่อยังเป็นมนุษย์มีโภคทรัพย์มากมายเราไม่ได้ให้ทานไม่ได้ทำให้พึ่งแก่ตัวเองที่พึ่งแก่ตัวเองเลย ทำแต่ความชั่วช้าสารเลว นึก จะพูดอย่างเงี้ย มันพูดไม่ทันพูดได้คำว่าทุอย่างเดียว เปรตตัวที่สองไอสัตว์นรกตัวที่สองโผล่ขึ้นมา พูดว่า สาแปลว่าสัตถีวัสสหัสสานิปริปุณนานิสัพพโส นิระเย ปัจจมา นางกถาอันโตภวิสติ ซึ่งก็แปลว่า เราตกนรกหมกไหมเป็นเวลา 60,000 ปีแล้ว เมื่อไรจะสิ้นเวรสิ้นกรรมเสียที มันพูดไม่ได้อย่างนี้มันก็สะอย่างเดียว เข้าใจไหม มันมาจาก อยู่มาต้อง60,000 ปีแล้วเนี่ย ทุกทรมานเหลือเกิน ตัวที่สามพูดบอกว่านะเนี่ยมาจากคำว่านัตถิอันโตโตอันโต นะอันโตปฏิ ทิสติ ตะทาหิ ปะกตังปาปังมะมะตุยหันจะมาริสา แปลเป็นภาษาไทยว่า ไม่มีที่สิ้นสุดดอกนะ เมื่อเรา สิ้นเวรสิ้นกรรม ก็พวกเราทำแต่ความชั่วช้าสารเลวนี่เพื่อนเอ้ย มันคุยกัน <laughs> ตกกรรมอันเดียวกันนะ สังเกตเบื้องเด้อ พวกที่ไปทางเดียวกันที่ไปนำกัน ถ้าอีกคนนึง มันเป็นซึ่งลึงซึ่งลึงอีกคนนึงก็อีตีกองเคาะแก้วอันนึงเคาะกวดไปนำกันเด้เนี่ย คนละพวกเดียวกันอีไปนำกันเด้ป้องแป้งป้อง เบิดขึ้น อันนี้อยู่เมืองมนุษย์นะยังไม่ได้พูดถึงนรกนั้นเนี่ย นะ พวกนี้ก็เหมือนกันเนี่ยมาเฮ็ดบุญหนึ่งส่วนกันมาเป็นว่าตั้งแต่วานเนี่ยก็เตรียมมาแล้วอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นพวกที่มันเข้าใจกันคือพวกที่อยู่ด้วยกัน ไอ้เปรตตัวที่สี่ว่ายังไงโสเนี่ย พูดได้คำเดียวว่าโสคืออะไรโสหังนูนะอิโตคันตวาโย ง ลัทธานะ มานุสิง วะทัญญูศีละสัมปันโน กาหามิกุสลังพาหุง แปลเป็นภาษาไทยว่า ถ้าเราได้เกิดเป็นมนุษย์อีกเราจะให้ทานรักษาศีลเราจะทำบุญกุศลเป็นอันมาก อันนี้สัตว์นรกคุยกัน บุมีเวลามาบอกเด้อเฮ็ดบุญให้ข่อยแน่ ที่เขาจะมาสืบทอดได้ก็เป็นพวกเปรตที่บอกแล้วว่า เป็นเปรตชนิดหนึ่ง นะประเภทเดียวเท่านั้นนะปรทัตตูปชีวีเปรตที่เป็นเปรตที่ขอรอขอส่วนบุญส่วนกุศลจากญาติพี่น้องพวกนี้ ได้ หนักๆมาแล้วทั้งนั้นเหลือโทษเบาเนี่ยรอญาติพี่น้องอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ ผู้ที่ทำบุญด้วยตั้งใจอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ญาติพี่น้องผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ญาติพี่น้องผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนั้นไปเกิดเป็นปรทัตตูปชีวีเปรตเมื่อระลึกได้เมื่อเห็นเมื่อรออยู่ซึ่งบุญของญาติพี่น้องที่ทำให้ก็อนุโมทนา เมื่ออนุโมทนาแล้วบุญก็สำเร็จประโยชน์แก่สัตว์นั้น ก็ได้รับอัตภาพได้รับอาหารได้รับการเป็นอยู่ ที่ดีขึ้น นะ บางทีจุติจากความเป็นเปรต ปฏิสนธิเป็นเทวดาก็มีที่บอกเนื้อตัวร่างกายผ่องใส แล้วก็ไปบอกญาติว่าขอบใจมากนะที่ทำบุญให้อย่างนี้เป็นต้น มีนะในตำรา มีอยู่ในเรื่องเหล่านี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องเหล่านี้ถ้าเกิดว่ามีพวกมิจฉาทิฏฐิมานั่งฟังอยู่พวกมิจฉาทิฏฐิก็จะบอกว่าโอ้ยบ่เชื่อดอก พระก็ว่าอ้างเอาซื่อๆดอกเนี่ย นะ ว่าไปนั่นแหละแล้วแต่สิว่าเห็นบ่ บางคนไม่บุญบาปนรกสวรรค์เลย ไม่มีเลยนะ ไม่คิดเลยว่า บุญจะมีจริงบาปจะมีจริง คิดแต่ว่าทำยังไงก็ได้เพื่อให้เป็นประโยชน์ส่วนตนเท่านั้น เขาก็เลยทำกรรมชั่วได้ทุกอย่าง ฆ่าพ่อฆ่าแม่ก็ได้ ฆ่าพระอรหันต์ก็ได้ ทำพระพุทธเจ้าห่อพระโลหิต บาดเจ็บก็ได้ นะ ฆ่าได้หมด จนกระถึงทำให้พระสงฆ์แตกแยกกันทำได้หมด ไม่เชื่อบุญบาป นะไม่ต้องมองอะไรมากหรอกมองแค่ เวลามีปัญหาชอบไปทะเลาะกับพระกับสงฆ์เนี่ย แค่นี้ก็เริ่มต้นแล้วเนี่ยเริ่มต้น เป็นบาปเป็นอกุศลแก่ชีวิตของตนเองแล้วเป็นต้น เพราะฉะนั้นเนี่ย เราหมายเป็นคนดี เป็นคนที่รู้จักบาปบุญนรกสวรรค์เชื่อ ว่าดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว เชื่อว่าคุณของพระพุทธเจ้าเนี่ยมีจริง คุณของพระธรรมมีจริงคุณของพระสงฆ์มีจริงจึงได้ตั้งจิตตั้งใจมาทำบุญกุศลเพื่อที่จะอุทิศบุญนี้ไปให้ญาติผู้ที่ล่วงลับไปแล้วผู้เป็นที่รักของเรา บัดนี้ญาติของเรานั้น เหลืออยู่ในความทรงจำของเรา นะมีเหลือเพียงกระดูกกองเดียวที่อยู่ในโกศธาตุอยู่ในธาตุเนี่ย นะ เหลืออยู่แต่คุณงามความดีที่ประทับอยู่ในใจของญาติพี่น้องผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ คนญาติเท่านั้นที่จะรู้ว่าผู้ที่ล่วงลับจากเราไปนั้นมีบุญมีคุณกับเราอย่างไร เป็นผู้ที่เป็นบุญคุณกับเราอย่างไร แล้วก็มีสัญลักษณ์บางอย่างทุกวันนี้ก็มีรูปภาพแค่นั้นเอง เราเหมือนกันอีกไม่นานก็จะเป็นเช่นนั้นเหมือนกัน เราทิ้งฝากชื่อเสียงอันดีไว้แก่โลก หรือจะทิ้งชื่อเสียงอันเลวร้ายไว้กับโลก ให้เขาระลึกถึงพูดถึงความดีหรือจะให้เขาพูดถึงความชั่วซึ่ง คนทั้งหลาย ไม่นึกถึงความชั่วของผู้อื่นเมื่อเขาตายไปแล้วเขาจะไม่สนใจเลย ยกวันที่ทำฌาปนกิจ ที่เผาเขาไม่พูดเลยว่าคนนี้ทำชั่วมาอะไรเขาพยายามเขียนแต่ความดี ความดีพยายามเขียนแล้วนะยังได้แค่ครึ่งชั่วโมงเอง เห็นไหม พยายามแล้วด้วยนี่ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องทำให้โลกเนี่ยประทับใจ ตึงตาจิตใจเราไว้อย่างลูกหลานเนี่ยเป็นเหตุเป็นปัจจัยนะเห็นมันวิ่งเล่นกันอยู่เนี่ย มันจำไว้ว่าประเพณีอย่างนี้พ่อแม่ปู่ย่าตายายพาทำมาแม้เราเองเมื่อโตมาเราก็จะทำตามพ่อแม่ปู่ย่าตายายเหมือนพวกเราในวันนี้ ได้ตามพ่อแม่ปู่ย่าตายายและยังมีพระเทศให้ฟังว่าบุญเป็นอย่างไรบาปเป็นอย่างไร อันนี้จึงเป็นความโชคดีของเราว่าหูก็ไม่หนวก ตาก็ไม่บอดฟังธรรมะก็รู้เรื่องรู้จักคิด อันไหนเป็นบาปอันไหนเป็นบุญก็เลือกที่จะทำได้เพราะฉะนั้นอาตมาก็ขออนุโมทนากับท่านทั้งหลายที่ตั้งใจมาทำบุญอุทิศในวันนี้ในวันเพ็ญ เดือน10ที่ท่านทำบุญอุทิศในคราวครั้งนี้ก็ขอให้สำเร็จประโยชน์ไปถึงญาติของท่านทั้งหลายถ้าหากว่าญาติตกทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์โดยเร็วพลันถ้าหากว่า มีประสบสุขอยู่ก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วกันทุกรูปทุกนามทุกดวงจิตดวงวิญญาณเทอญ
สา